แรกนะคะ รายการที่1นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆหนาๆแบบนี้นะคะ กันน้ำได้ นะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่1นะคะ300 บาท 300 บาทนะคะ4องค์ 1,000 ค่ะ องค์ละ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2เป็นพระขุดสะพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้ เก่าๆเนื้อผงแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดี สภาพสวยเลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่2 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่2เป็นพระขุดสะพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆสภาพดี คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ รายการที่2 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้ รายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3 300 บาทนะคะ รายการที่3ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เนื้อเหรียญสีเหรียญเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปี2460เนื้อเหรียญเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ พี่ขาไม่ทราบเนื้อเหมือนกันว่าเป็นเนื้ออะไรนะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ เก่าๆ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี2460รายการที่4 300 บาทค่ะ รายการที่4 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 5 เป็นพระกิ่งเนื้อโลหะสีทองค่ะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งเนื้อโลหะสีทองสีสวยแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนื้อทองสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้ค่ะ รายการที่ 5 300 บาทนะคะ 300 บาทรายการที่ 5 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ เป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลัก รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 6 300 บาทค่ะ รายการที่ 6 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 7จ้ะ รายการที่ 7 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบกรุ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชิน ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบกรุนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย รายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย 300 บาทรายการที่ 7 นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อสีทองนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อจาดเป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นรูปพระปิดตากลีบบัวแบบนี้ค่ะ เนื้อสีทองนะคะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญหลวงพ่อจาด มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 8 นะจ๊ะ 300 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ300บาท 4องค์ 1,000 ค่ะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆสภาพดีแบบนี้เลย มีตัวทอด้านหน้าค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆสภาพดีมีตัวทอด้านหน้านะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆเลยค่ะ องค์นี้ รายการที่ 9 300 บาท รายการที่ 9 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลยนะคะ เก่าสวยดูดีแบบนี้เลยค่ะนะคะ สวยเดิมสภาพดี รายการนี้เป็นรายการที่ 10 นะจ๊ะ 300 บาท 300 บาทจ้ะรายการที่ 10 รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 10 นะจ๊ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 11 ค่ะ รายการ 11 รายการ 11 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแห้งๆนะคะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผง ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ รายการที่ 11 นี้นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 11 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินฉลุลายค่ะเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยเป็นเนื้อสีเงินฉลุลาย ตัวเหรียญเป็นปี 65 ค่ะ เนื้อสีเงินฉลุลายนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สภาพดีมาสภาพเดิมๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปี 65 เนื้อสีเงินเงินนะคะ ฉลุลาย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 12 300 บาทค่ะ รายการที่ 12 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์เข่าบ่วงนะคะ แต่ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆดูให้ชอบ ดูให้ใช่แล้วปิดจบกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงแห้งๆเก่าๆค่ะ จะเห็นมวลสารชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ จะเห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 13 ค่ะ 300 บาท นี่นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ <coughs> เจ้าของเดิมเขาบอกมาเหมือนกันนะคะ เป็นพระรูปหล่อแบบนี้เลย เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะ แต่ว่าองค์เนี้ยสภาพใช้มาเลยค่ะ เนี่ยนะคะ องค์นี้สภาพใช้มาเลยนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่ 14 300 บาทค่ะ รายการที่ 14 นี่นะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 15จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 15 นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญอาจารย์มั่นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญอาจารย์มั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีนะคะ ใบหน้าชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปี 2414 ถึงปี 2514 นะคะ เป็นเหรียญครบชนมายุ 100 ปีนะจ๊ะพี่จ๋า เหรียญอาจารย์มั่นเนื้อทองแดงรมดำนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่ 15จ้ะ300 บาทนะจ๊ะ300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 16 ค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ เนื้อผงเก่าๆหนึบๆแบบนี้เลยมวลสารชัดเจน เป็นพระเนื้อผงแห้งๆนะคะ เก่าๆหนึบๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่ 16 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16เนี่ยนะคะ 300 บาทรายการที่ 16 นะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 17 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพสวยด้านหลังเขียนปี 2521 นะคะ สวยเดิมสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 นะจ๊ะ 300 บาท 300 บาทจ้ะรายการที่ 17 รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลย คาบกุคาบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สภาพสวยสภาพดีเก่าๆแบบนี้ นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้ 300 บาทรายการที่ 18 รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโมนะคะ เหรียญหลวงพ่อโมวัดจันทนารามนะคะ จังหวัดชัยนาทตัวเหรียญเป็นปี ตัวเหรียญไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมสภาพดี เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 20 รายการที่ 20 นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์จ้ะ เนี่ยนะคะ พระเนื้อชินไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย คราบกุคราบเก่าที่ตัวองค์พระชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ สวยเดิม รายการนี้เป็นรายการที่ 20 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ดอกจันตรงสวยนะคะ สภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ กันน้ำได้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ พระขุนแผนเนื้อดินนะจ๊ะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆ สภาพดีดูดีแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทจ้ะ รายการที่ 22 นะคะ 300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋าไม่บวกค่าส่งนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่ 22 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี 69 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปี 69 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 23 300 บาท รายการที่ 23 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นพระปุหนังเนื้อชินนะคะ เนี่ยนะคะ พระปุหนังเนื้อชินเก่าๆแห้งๆนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปุหนังเนื้อชินเก่าๆแห้งๆ สภาพดีดูดีแบบนี้เลยจ้ะ สภาพสวยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 300 บาท 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 25 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 25 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ลงรักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ลงรักเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ รักเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ 300 บาท รายการที่ 25 รายการต่อไปจ้ะเป็นรายการที่ 26 รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์สามหน้า ส่วนตัวน้องก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินพิมพ์สามหน้าแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมพิมพ์สามหน้าแบบนี้นะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพดีเลยนะคะ องค์นี้เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย รายการที่ 26 นี้ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะคะ เนี่ยนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆทั่วทั้งเหรียญทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งเหรียญแบบนี้เลยสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 27 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนี่นะคะ พระกิ่งเนื้อทองเหลืองเก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ รายการที่ 28 นี้ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า รายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการเซตที่ 1 กัน องค์ละ 1,000 บาทนะจ๊ะ รายการเซตที่ 1 นะจ๊ะ องค์ละ 1,000 บาท เริ่มจาก พระร่วงเนื้อชินสนิมแดงค่ะ เนี่ยนะคะ พระร่วงเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ องค์นี้ พระร่วงเนื้อชินสนิมแดงนะคะ เก่าๆแห้งๆสภาพดีสภาพสวยแบบนี้ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาท สวยเลยนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อสี เขาเรียกเนื้อสีอะไรสีนาคเหรอ เนี่ยนะจ๊ะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อสีนาคนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนที่ตัวองค์พระด้วยนะคะ สวยๆเดิมๆ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ มีรอยจาน เนี่ยนะคะ เหรียญ 25 ศตวรรษ สวยเก่าสภาพดีมีรอยจานนะคะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพใช้ปี 65 เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปี 65 เหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพใช้สีสวยเลยนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท รายการนี้นะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุข ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ เก่าๆสภาพดีสภาพสวยแบบนี้ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ 1,000 บาทค่ะ เซตที่ 1 องค์ละ 1,000 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเซตสุดท้ายนะคะ เซตที่ 2 องค์ละ 2,000 บาทนะคะ องค์ละ 2,000 บาท เริ่มจากเหรียญนี้ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเทศนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเทศนะคะกระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญนะคะกระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเทศนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2480 ค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2480 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเทศมาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาท ราคาแบ่งปันนะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ เป็นเหรียญเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 ค่ะ สีสวยแบบนี้เลย มีเสียงกิ่ง นี่นะคะ สวยเก่ามีเสียงกิ่งนะคะ สภาพดี รูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆสวยๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ หนาๆแบบนี้เลย เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆสวยๆแบบนี้นะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว 2,000 บาทค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝาก